ย้อนกลับไปเมื่อ10กว่าปีก่อน ในช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มงานใหม่ๆ ผมมีเพื่อนสนิทหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือต้น เพื่อนสมัยม.ปลายที่เรียนต่อในมหาวิทยาลัยเดียวกัน วันหนึ่งต้นโทรมาหาผมเพื่อชวนผมกับเพื่อนอีกสองสามคนไปสังสรรค์กันที่บ้านของเขา โดยบอกว่ากำลังจะย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังเก่าของคุณตา ซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีก่อน
เอาเป็นวันอาทิตย์ละกัน เดี๋ยวชวนไอ้อิดมาด้วย รอกูย้ายมาอยู่ที่นี่ถาวร จะจัดปาร์ตี้ทุกอาทิตย์ไปเลย
ต้นพูดอย่างตื่นเต้น เมื่อถึงวันนัด ผมก็มาถึงบ้านของต้นในช่วงสาย บ้านของมันเป็นบ้านไม้เก่าที่ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำ บรรยากาศเย็นสบาย มีศาลาริมน้ำ ปกคลุมด้วยเงาของต้นไทรใหญ่ แม้ว่าบ้านจะดูเก่าและน่ากลัวในตอนกลางคืน แต่ในตอนกลางวันมันกลับให้ความรู้สึกอบอุ่นและสวยงาม อิดมาถึงตามนัด เราจุดเตาและเริ่มปิ้งย่างหมูกระทะกินกันอย่างสนุกสนาน กระทั่งบ่าย ไอ้อิดก็เอ่ยถึงไอ้ยอด เพื่อนอีกคนขึ้นมา และบอกว่าบ้านของยอดน่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ หลังจากโทรหายอดก็ชวนให้เขามาร่วมสังสรรค์กับพวกเรา เวลาผ่านไปไม่นาน พวกเราก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของยอดแล่นเข้ามา และพวกเราทั้งสี่คนก็สนุกกันมาก เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงเย็น พวกเราอิ่มกันแล้ว และนั่งพูดคุยกันชินๆ ไอ้อิดเสนอความคิดว่า
ลงไปนั่งที่ศาลาริมน้ำกันไหม
ต้นพยักหน้าเห็นด้วยแล้วลุกขึ้น
เอ้า ตาข้าล็อกประตูไว้ทำไม เดี๋ยวไปหากุญแจมาเปิดประตูก่อน
ต้นพูดแล้วก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน ไม่นานนักต้นก็กลับมาพร้อมกับกุญแจ เมื่อเขาไขประตูเหล็กของศาลา บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปทันที อากาศเย็นลงอย่างแปลกประหลาด และเสียงแมลงก็เริ่มดังขึ้นทั่วทุกทิศ ผิวน้ำที่ศาลาเงียบสงบ กลายเป็นเงาดำสะท้อนภาพพระอาทิตย์สีแดง ที่เริ่มคล้อยต่ำ เรานั่งลงที่ศาลาและมองไปยังเรือเก่าที่จอดอยู่ริมท่า ด้วยความคิดสนุกไอ้ยอดจึงเอ่ยชวน
เฮ้ย ลงเรือกันเถอะ ลองพายเล่นดูหน่อยไหม
พวกเรามองหน้ากันเล็กน้อย ก่อนจะตัดสินใจลงเรือไปทีละคน แต่ขณะที่พวกเรากำลังจะก้าวลงเรืออยู่นั้น จู่ๆเราก็เห็นชายแก่ สวมเสื้อผ้าสีซีด สวมหมวกสานเก่าๆ และคาดผ้าขาวม้าอยู่ที่เอว พายเรือทวนน้ำมาหาพวกเรา เขาหยุดอยู่ตรงหน้าและกล่าวด้วยเสียงแหบพร่า
อย่าเอาเรือออกมาเล่นตอนค่ำเลย มันอันตราย ยิ่งไม่มีใครเห็น อาจจะโดนผีลักพาหายไปก็ได้
แม้ว่าจะมีบางคนหัวเราะเยาะกับคำพูดของชายแก่ แต่ผมกลับรู้สึกหนาวสั่นอย่างบอกไม่ถูก เสียงลมพัดหวีดหวิวข้างคลองทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุก จนกระทั่งในช่วงดึก เรือลำหนึ่งที่พวกเราเคยมัดไว้กลับหลุดลอยออกไป
เฮ้ย ใครมัดเรือไม่ดีวะ เรือหลุดไปกลางคลองแล้ว
เสียงไอ้อิดตะโกนมาจากศาลา พวกเราตกใจรีบวิ่งออกไปดูที่ริมท่า พบว่าเรือลำนั้นกำลังลอยห่างออกไป ยอดกับต้นรีบลงไปนั่งเรืออีกลำ แล้วพายออกไปดึงเรือลำที่หลุดกลับเข้ามา ขณะที่พวกเขากำลังพยายามพายกลับมาอย่างทุลักทุเล บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งน่าขนลุกขึ้นไปอีก บรรยากาศที่เริ่มหนาวเย็นและหมอกหนาเริ่มปกคลุม ผมรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้น หลังจากที่พวกเรานั่งพัก ไอ้ยอดก็เสนอไอเดียขึ้นมา
เฮ้ย ไปบ้านกูไหม พายเรือไปนี่แหละ แฟนกูไม่อยู่ ถือซะว่าชมบรรยากาศกลางคืน พายเรือไปตามน้ำ เหนื่อยก็ปล่อยให้ไหลไป
เขาพูดด้วยรอยยิ้มบางๆ ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลผ่านกระดูกสันหลัง ทันทีที่ได้ยินคำชวน แต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนขี้ขลาด เราจึงพยักหน้าตกลงกัน และเริ่มลงเรือลำเล็กทีละคน โดยแบ่งเป็นสามลำตามความสามารถในการพาย ไอ้ยอดนำลำแรกไปก่อน ส่วนลำที่สองเป็นผมกับต้น และลำสุดท้ายคืออิดที่พายตามมาแบบช้าๆ บรรยากาศยามค่ำคืนนั้นเริ่มหนักอึ้งขึ้นทุกขณะ หมอกขาวเริ่มคลุมทั่วผิวน้ำ ลอยล่องเป็นผืนหมอก บดบังทัศนวิสัยรอบด้าน เสียงจิ้งหรีดและแมลงร้องระงมตลอดเส้นทาง เสียงพายจุ่มลงในน้ำดัง จอม จอม ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบเรียกจากโลกใต้สายน้ำที่ลึกและมืด ผมกับต้นพายเรือไปอย่างทุลักทุเลในหมอกที่หนาทึบ เสียงพายของเรากระทบผิวน้ำเบาๆ แต่กลับสะท้อนดังก้องในความเงียบงัน เหมือนมีใครบางคนกำลังฟังเราอยู่ในเงามืด ผมหันไปมองไอ้ยอดที่พายเรือนำหน้าไปก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเงาดำที่เลือนลาง เคลื่อนไหวห่างออกไปในความมืด ต้นหันกลับมามองผมด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
ไอ้ยอด มันพายไปไกลเกินไปแล้วว่ะ มึงว่ามันจะรีบไปทำไม
คนที่พายนำหน้าอย่างไอ้ยอดมันก็ทิ้งห่างและก็หายไปแล้ว ผมกับต้นเลยเร่งฝีพายให้เร็วขึ้น ในขณะที่พวกเราพายเรือไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง เราเห็นเงาดำคล้ายเรืออีกลำกำลังแล่นสวนทางมา แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบช็อก ภาพเงาร่างผู้หญิงผมยาว สวมชุดสีขาวยืนนิ่งอยู่บนเรือลำนั้น ผมยาวของเธอปลิวไสวไปตามลม ใบหน้าซีดเผือดไม่มีเลือดฝาด แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือรอยยิ้มกว้างที่แสยะโชว์ฟันซี่เล็กเปื้อนคราบเลือด เลือดสีแดงสดไหลหยดลงมาเป็นสายจากมุมปากของเธอ เธอจ้องมองตรงมาที่พวกเรา ดวงตาสีดำสนิทของเธอ ราวกับจะดูดเอาความกล้าและสติของเราไป ไอ้ต้นที่นั่งข้างหน้าผมหยุดชะงักทันที ราวกับร่างของมันถูกแช่แข็งไว้ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แล้วหันมาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นว่า
เฮ้ย มึง อย่ามอง อย่าไปมองมัน
ไอ้ต้นพูดบอกผมและตะโกนไปบอกไอ้อิดที่กำลังพายเรือตามมาติดๆผมรีบก้มหน้าลงตามที่มันบอก ขณะที่เงาของผู้หญิงบนเรือลำนั้นแล่นผ่านไปช้าๆ ความเงียบงันรอบตัวนั้น แทบจะทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นระรัวในอก แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจ คือเมื่อเรือลำนั้นลอยผ่านไป ผมเห็นชัดเจนว่าบนเรือของเธอนั้นไม่มีไม้พาย และที่ท้ายเรือมีเพียงผ้าสีดำมืดคลุมบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่พื้นเรือ เมื่อเรือลอยผ่านไป ผมกับต้นก็รีบเร่งฝีพายทันที หวังจะหนีห่างจากเงาสยองนั้นไปให้ไกลที่สุด เราพายเรือไปจนถึงบ้านของยอด ไฟในบ้านของยอดเปิดอยู่ แต่บรรยากาศกลับดูวังเวงชอบกล ผมกับต้นขึ้นจากเรือด้วยความรู้สึกสับสนและหวาดกลัว เมื่อเดินขึ้นบ้านไปถึง เราเห็นยอดนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่มันนั่งเงียบเหมือนรูปปั้น ใบหน้าไร้ชีวิตชีวา ดวงตาจ้องมองไปที่หน้าจอทีวี แต่ไม่ได้โฟกัสอะไรเลย เหมือนมันไม่รู้ว่าพวกเรามาถึงแล้ว ไอ้อิดที่เดินตามเข้ามาก็ทำหน้าบึ้งตึง ก่อนจะบ่นออกมาอย่างหัวเสีย
ไอ้ยอด ทำไมมึงไม่พูดไม่จาเลยวะ
แต่ยอดไม่ตอบ ไม่แม้แต่จะหันมองพวกเรา ทำให้พวกเรายิ่งรู้สึกแปลกขึ้นเรื่อยๆ แม้พวกเราจะพยายามทำตัวให้ปกติ นั่งดื่มกินกันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนั่งดื่มกินต่อจนถึงช่วงดึกประมาณตี 2ไอ้ยอดก็ลุกขึ้นขอตัวเข้าไปนอนในห้อง เหลือเพียงผมกับอิดและต้นที่ยังนั่งพูดคุยกันต่อจนถึงเช้า เมื่อถึงเวลาประมาณ7 โมงเช้า พวกเราต่างคนก็แยกย้ายกันกลับ ผมและเพื่อนๆช่วยกันยกจานชามไปวางไว้ในอ่างล้างจาน ก่อนที่ผมจะพลาดทำขวดเหล้าตกแตกหกเลอะกระจายอยู่บนพื้นบ้าน
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเก็บ กูไม่ไหวแล้ว นั่นรถสองแถวมาพอดี เราไปกันเถอะ
ต้นบอกเสียงแผ่ว เมื่อเห็นพวกเราเมากันมากแล้ว หลังจากแยกย้ายกันกลับบ้าน ทุกคนยังคงพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ความกลัวจากใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นยังคงหลอกหลอนเราอยู่ไม่หาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นยิ่งทำให้พวกเราขนลุกไปอีก ผ่านไป1 สัปดาห์ ไอ้อิดโทรหาผมด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความตื่นตระหนก
ไอ้ยอดหายไปว่า กูติดต่อมันไม่ได้เลย ตั้งแต่วันที่เราพายเรือไปที่บ้านมัน กูกลับไปดูที่บ้านของมันแล้ว แต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ขวดเหล้าที่แตก จานชามที่ไม่ได้ล้าง ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม มึงไปดูกับกูหน่อยได้ไหม
เมื่อผมไปถึงบ้านของอิด พวกเรารีบขับรถไปที่บ้านของยอดทันที บ้านของมันเงียบสงัด ไฟในบ้านยังคงเปิดสว่าง เหมือนมีคนอยู่ แต่ไม่มีใครตอบรับเมื่อเราเรียกหา พวกเราตัดสินใจเดินเข้าไปดูภายในบ้าน ข้าวของทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ บรรยากาศในบ้านเย็นยาเยือกอย่างน่าขนลุก เหมือนบ้านนี้ถูกทิ้งร้างมานาน บนพื้นบ้านผมยังคงเห็นคราบเหล้าที่พวกเราเผลอทำหกเมื่อวันนั้น ขวดเหล้าที่แตกยังนอนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่มีใครมาเก็บกวาด ราวกับว่าเวลาที่นี่หยุดนิ่ง ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่คืนนั้น อิดมองไปรอบๆบ้านด้วยความสับสนและกลัว เขาโทรหาแฟนของยอดทันที แต่สิ่งที่ได้รับกลับมายิ่งทำให้เราหวาดหวั่น
ฉันไม่ได้เจอยอดมานานแล้ว พวกเราแยกกันอยู่ตั้งแต่2 เดือนก่อน ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน
ความกังวลในใจของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่ออิดโทรหาเพื่อนคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่ายอดไปอยู่ที่ไหน ไม่มีใครได้ติดต่อกับเขาแม้แต่คนเดียว ทุกอย่างยิ่งดูประหลาดและลึกลับขึ้นเรื่อยๆ จนพวกเราไม่อาจหาคำตอบได้3 วันต่อมาอิดโทรหาผมอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ
มึงต้องมาดูอะไรบางอย่างกับกู เจอกันที่ทางเหนือของหมู่บ้าน
ผมรีบไปตามนัด และเมื่อมาถึงก็เห็นกลุ่มไทยมุงยืนล้อมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ สิ่งที่พวกเราเห็นตรงหน้านั้นทำให้ผมแทบจะยืนไม่ไหว เรือลำหนึ่งติดอยู่ริมฝั่งใกล้กับต้นโกงกางเก่า และสิ่งที่อยู่ในเรือลำนั้นคือผ้าสีดำที่คลุมร่างของใครบางคน ซึ่งทันทีที่เจ้าหน้าที่เปิดผ้าสีดำนั้นออกมา ภาพที่ปรากฏคือร่างของยอด เพื่อนของพวกเรานอนนิ่งอยู่ในสภาพที่ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากเขียวคล้ำ และไม่มีลมหายใจอีกต่อไป ความจริงที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ เรือลำที่ยอดนอนเสียชีวิตอยู่นั้น มันคือเรือลำเดียวกับที่เราเห็นในคืนนั้น วันที่เรือของผู้หญิงที่ลอยผ่านพวกเราไป หลังจากนั้นผมและเพื่อนๆต่างยืนตัวแข็งทื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในใจของพวกเราต่างรู้ดีว่าสิ่งที่เราเห็นและเผชิญอยู่ในคืนนั้น ไม่ใช่สิ่งที่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ มันอาจจะเป็นภูตผีหรือวิญญาณชั่วร้ายที่พรากเอาชีวิตเพื่อนของเราไป โดยไม่มีวันกลับ ส่วนตอนที่พวกเราไปนั่งกินกันที่บ้านของไอ้ยอด ที่พวกเราเห็นมันนั่งซึมไม่พูดไม่จา ก็อาจจะเป็นเพราะว่านั่นก็คือวิญญาณของมัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นยังคงเป็นปริศนา และความทรงจำอันแสนเศร้าที่ติดตรึงอยู่ในใจของพวกเรา มาจนถึงทุกวันนี้